เอื้อยๆ ขนมหม้อแกงแน่ มันได้อยู่แล้ว เอื้อยอ่านมาคนคิดค้นสูตรก็คือคุณท้าวทองกีบม้า ไอดอลเจ้าแม่ขนมไทยเอื้อยเลย เริ่มจากเจียวหอมแดงให้หอมกรอบแบบนี้แล้วพักไว้ ไข่เป็ดสดๆ อีก 6 หน่วย ต้องสดอีหลีเด้ ถ้าบ่ซั้นมันสิคาวจ้า น้ำตาลบักพร้าว เกลือ ใบเตย เอามาคั้นๆ ให้เพิ่นเข้ากัน ตามด้วยกะทิทยอยใส่ คั้นย่องไปจนว่าเพิ่นเข้ากันดีพู้นละจ้า พักไว้แล้วก็มาเตรียมถั่ว เอื้อยสิใส่ผงถั่วเขียวสำเร็จรูปของคูน หลังจากเคยใส่มาแล้วก็ใส่ตลอดเลย เพราะว่าเพิ่นสะดวกดี บ่ต้องแช่ บ่ต้องปั่น บ่ต้องถ่า ประหยัดเวลาได้เป็นมื้อเลยเด้ ผงถั่วเขียว 5 ช้อน น้ำ 200 มล. คนจนเข้ากัน เบิ่งเนื้อเนียนละเอียดดีคัก ถ้าสิเฮ็ดใส่ขนมก็เอาไปใส่กะทิ น้ำตาล เกลือ แล้วก็กวนบึดเดียวได้เลย พอได้ที่แล้วเฮาก็เอาไข่หั้นมากรองใส่กับถั่วเฮาจ้า เอามือคั้นๆ ให้เพิ่นเนื้อละเอียดเข้ากันดี แล้วก็ตั้งไฟกวนไฟอ่อนๆ เลยเด้อ ใส่หอมเจียวลงไปจัก 2 ช้อน กวนไปจนว่าเพิ่นเริ่มเป็นเนื้อหนืดๆ เป็นรอยตะกร้อนี่เห็นบ่ แล้วก็เทใส่ถาดอบ ถาดอันนี้น่าสิ 7 คูณ 7 นะ เอื้อยลืมแล้ว ซื้อมาโดนแล้วแหม อบไฟ 190 องศา 40-50 นาทีพู้นละจ้า สุกเอาออกมาทาด้วยน้ำมันหอมเจียว แล้วก็มาตัดแบ่งเคิ่ง ขนาดตามที่เฮาพอใจ โปะด้วยหอมเจียวหอมๆ กรอบๆ หอมบักถั่ว หอมหอมเจียว โอ้ย เข้ากันคัก ตักใส่กล่อง อันนี้สิเอาไปฝากพี่น้อง สำหรับผงถั่วเขียวสำเร็จรูปคูน เอื้อยสิใส่พิกัดไว้ให้คือเก่าเด้อ สูตรนี้เนื้อสิบ่แน่นเด้ สิเป็นเนื้อแบบข้างในยังละมุนละมุนอยู่แหม รสชาติหอมหวานละมุน ถั่วเต็มๆ เฮ็ดเองแซ่บเอง Very good.